สวัสดีค่ะทุกคนพบกับเราต้องลองอีกครั้งแล้วนะคะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมา ชม การทำบุญบรรพบุรุษในวันสงกรานต์นะคะ แล้วก็รดน้ำขอพรจากคุณย่าด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะคะ
ตั้งใจกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยว่าตาม พุทธบูชา
พุทธบูชา
มหาเตชวันโต
มหาเตชะโต
ธัมมบูชา
ธรรมบูชา
มหาปันโน
มหาเต
สังฆบูชา ติดแล้วแล้วกัน
ย่าไปปักย่าไปปัก โทรศัพท์ย่า
ทินังเปตนังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรสวยธามณิโชติรสวยธา สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสมาเตภววันตรายโย สุขีทีฆายุโกภวสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสมาเตภววันตรายโย สุขี
บางที เอาเราก็ไปอยู่ปุ๊บเขาก็นั่งกันเต็ม หน้าต่างก็ไม่เปิดอย่างเงี้ย แล้วก็มีพัดลมเป่าอยู่ตัวเดียว ถามว่า รู้ไหมเป็นหรือเปล่าเป็นหรือเปล่าเป็นหรือเปล่า
ไม่รู้
จะนั่งฉันเนี่ย
ทำอะไรก็ขอให้สำเร็จทุกอย่างนะ
สาธุ
เจริญเจริญนะมีแต่ความสุขความ
ก็ขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ